ถอยอะไรกันเลยได้แล้วครับได้ตัวแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย นี่นะครับ นี่นะครับผม
ต้องระเบิด กลับไปก่อน
อืม
เล็กเอ้ย
นี่ครับ
แอร์มันหนึ่ง
มันหมานครับ
บ่วงติดคออยู่แล้วครับเพื่อนๆ เซียนโดงครับ
ใส่สวยครับใส่สวยครับ
ทีนี้พี่โป้ก็เห็นแล้วนะครับตัวนึง ไม่รู้ว่ามี
ดูเบอร์
ก็สวัสดีครับ นี่ก็เป็นฤดูกาลแรกนะครับที่ว่าจบเกี่ยวข้าวแล้วก็มา ส่องหนูครับผม โอ้โหลื่นล้มเลยมั้ยครับ เปิดคลิปมาล้มเลยครับ นี่นะครับเหมือนเดิมครับสี่ห้าคนครับ รอดูนะครับใครจะได้ ผลงานเยอะกว่ากันนะครับวันนี้ นี่นะครับ เซียนชัยเซียนเดือนเซียนเล็กแล้วก็เซียนโน้งนะครับ ก็ตาโลกับปีโป้ด้วยนะครับสองแฟนเขานะครับ นี่นะครับตาโลเห็นแล้วครับ ตาโลเห็นแล้วครับ
มุดลงมุดลงตั้ม
โอเคนะครับผม ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะได้ ตัวไหมครับผมโอเคครับผม นี่ครับผม
แอร์มันหนึ่ง
มันหมานครับ
หมานครับหมานครับ เปิดหัวมาเจอครับตัวแรกครับ ครับไปต่อครับผม นี่นะครับ บ่วงติดคออยู่แล้วครับเพื่อนๆ เซียนโดงครับ
ใส่สวยครับใส่สวยครับ
โอ้โห มันจะโลเลยครับตัวนี้ ตัวเบลอเลยครับผม
แบบตะเบือก เออแบบ
โลดโลดตะเบือก
บุญจ้า
โอเคครับผม เพิ่มอีกตัวนะครับผม เจอลูกหนังกระติกครับ เซียนชัยจัดมาแล้วนะครับผม โอเคครับ อืมตามันหยุดกลัวไหม โอเคครับ ทีนี้พี่โป้ก็เห็นแล้วนะครับตัวนึง ไม่รู้ว่ามี
ดูเบอร์เบอร์
ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับแต่พี่โป้จัดการแล้วนะครับ ส่วนตาโล่ก็ให้กำลังใจพี่โป้
ผมอยากจะรัก
ปักลุ้นขุดอยู่นะครับ เจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้วครับตัวใหญ่ด้วยนะครับผม
มาทางนี้อ่ะทางนี้อ่ะ
อืมครับ
นี่ความลึก แอนดูเฮ้ยดูในกูนี่ไงสัมแปดเลยเลย เยอะเลย
เตะก็ดูดู
เสียวันอบให้
นี่นะอะไรเล็กๆมันคือตรงไหนกับตรงเรา
เนาะ
ไม่ที่ด้านเลย เออไม่ไม่ก็ยินกูแทบตรงไหนกับตรงเรา
นี่อ่ะเราเจ้าก็ติงสังหัน
ขนาดนี้ตัวยิงตัวได้
thì ta biết ấy đuổi đuổi lên to vô
ตรงนี้ก็เหมือนล็อกที่ในตันแล้ว
แต่บ่ฮู้
เจอแล้วครับเจอตัวแล้วครับ ใส่ข่าวรายงานว่าตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ปึ๊บอ่ะ
บอกงานงานนี้
สุดเกิดนะเนาะ ปึ๊บ มันแม่นลูก
เขาไอ้เขาไอ้
เสียนชัยกุดนะครับ
ไม่สู้หรอกลูก
อย่างนี้
แม่เพื่อเรื่องนี้ทำปันกู
ปั้นปั้นกอบอย่างนี้
ดกใส่มุกไม่หนึ่ง
ก็ได้ตกเลย
นี่ไอ้กิ้งอ่ะกันหน่อย ดูสิดู
เอออย่าเปิดเดียว
เออเบี้ยล็อกที่ ตรงนี้ก็ตรงล็อกนะตรงล็อกที่ชื่อได้กี่แปะโบชื่อได้ นี่แต่มันใจตรงไปก็ตรงกี่ตัว
ลองไอ้ครูก็ดับไอ้ลองใบอาโลนะนี่
ได้เนี่ย รอลองนี่ หรือว่า เอาไปในกรุงไปเฮ้ยถูกรอละปริปริ ผมเกี่ยวเกี่ยวต้องขึ้น
ถอยอะไรกันเลยได้แล้วครับได้ตัวแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย นี่นะครับ นี่นะครับผม
เล็กเล็ก
เฮ้ย กับเตกู ดูไงดูก็
ได้แล้วครับได้แล้ว
เฮ้ยไอ้กอซอยสดไอ้บะกอซอยดึงดึงดึง มอมีโลแล้วแล้วอีอ้าวไปปลอน
หมาก็ตกใจนะครับ หนูก็ตกใจ
แล้ว
ตัวใหญ่แล้วครับผม
โอ้ย
โอเคครับไปดูต่อไปนะครับผม
อันตรายเลยอันตราย
แล้วครับรูหนึ่งครับพี่น้อง
แล้ว
เอออะไร ดกดกลายแล้วนึก อุ้ยหมดลุกเลย
กูลุกเลย
เข้าคืนครับเข้าคืน
ไหมเออเดี๋ยวแล้ว นี่เดี๋ยวเรา
ให้ มันแล้วลูกก่อนนะ
มีสองรูนะครับ มันสอดกันนะครับทะลุกัน
แล้ว ตัวเนาะ
ต่อเลยเนี่ยเนี่ย
กี่กี่ตอน
ดูนะครับฝั่งไหนได้ครับฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้นะครับ
นี่ทางนี้อยู่ นี่ทางนี้อยู่นี่ทางนี้ นี่
นี่ครับ ฝั่งนี้ออกมาแล้วนะครับ
ดูกูกินไม่กูกินตรงไหนกันนะ กี่ลูกกี่กี่ทาง
อืมดูในรูนะครับ
แอบแล้วยัดมุดกล้องเลย
เราจะไล่แตะแตะแตะแล้วพี่
โอ้ย
อันโหนเวลาอันโหนหัวโจเออไหมเวลาเพื่อแล้วโจนะ
กินกูเปิดเลย
ลงลงลง
ดูนะครับดูนะครับ
ดูนะ ทางมัน โบมีแล้วเจ้าโบอีโบ
เริ่มอะไรดี
ถูกเสียมนะครับ
เรียบร้อย
เอ้ย
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะถอยก่อนเองนะ
เรียบร้อยแล้ว เราโจฟ้าต้องเตรียม
ได้ไหมครับ เรียบร้อยครับผม
มามาปะฟลอเลย
ยืน
ถูกจมูกครับจมูกแหว่งเลยนะครับ
เรียบร้อย
โอเคครับ
Lah yang ke lere no.
นี่ครับผม ผลงานวันนี้นะครับได้ประมาณ เจ็ดตัวนะครับตัวเป็นสองตัวตัวตายประมาณ ห้าตัวนะครับนี่ครับผม อืม
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟมันแรกนะ
คืนแรกครับผมประเดิมกันนะครับ
เปิดกันไม่แต่ว่า
ไปดูตัวเป็นนะครับสองตัวขังไว้ในโอ่งนะครับ นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวทำเมนูอะไรก็ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผม